วันนี้ผมจะพามาดู City Hatchback รุ่นใหม่ทุกรุ่นเลยครับผม สำหรับ Honda City Hatchback นะครับผมหรือ City ทั่วไปเนี่ยคือรถที่ Honda ขายดีที่สุด วัยรุ่นรักที่สุด และมันน่าเอาไปซิ่งที่สุดเลยครับ แต่ City ของพวกเรานะครับผมกำลังถูกคุกคามโดยเจ้า Yaris Ativ และ BYD Dolphin เดี๋ยวมาดูกันว่า Minor Change ครั้งนี้เนี่ย City เนี่ยจะกลับมาได้ไหมนะครับ แต่ City นะครับผมก็ยังขายเป็นหัวใจเดิมนะผมเราก็จะมีเครื่องเทอร์โบ 1.0 แล้วก็เครื่องไฮบริดเนี่ย 1.5 ก็ยังขายกันต่อไปนะครับผมก็ตัวไฮบริดเนี่ยก็จะมี 2 เกรด มีเกรดใหม่เพิ่มขึ้นมาและเกรดตัวท็อปเนี่ยตัวไฮบริดลดราคาลงไปประมาณ 50,000 บาทด้วยนะครับผมแล้วก็เกรดเทอร์โบเนี่ยก็มี 3 เกรดเพื่อความคุ้มค่าเหมือนเดิม แล้วก็สำหรับ City Hatchback eHEV รุ่น RS เนี่ยเราก็ได้เป็นพวกชุดแต่งแบบคาร์บอนเนาะก็จะเห็นว่าถ้าลิ้นหน้าเนี่ยในตัว SV เนี่ยก็จะเป็นสีนะครับผมแต่ลิ้นหน้าของ City Hybrid RS เนี่ยก็จะเป็นคาร์บอนนะครับผมแล้วก็เสริมด้วยสเกิร์ตข้างเนี่ยที่ออกมาค่อนข้างมีมิติมากขึ้นดุขึ้น แล้วเราก็จะมี diffuser ใหม่ที่อยู่ด้านหลังนะครับผมลายล้อเนี่ยก็ได้ถูกเปลี่ยนด้วย นี่ก็คือสำหรับโฉมใหม่ของเจ้า City Hybrid ไฟหน้าของตัว Hybrid RS เนี่ยต้องบอกว่าดูสวยดูดีกว่าตัว SV เยอะมากๆ แต่ราคาเขาก็สูงกว่าด้วยนะครับผมตัว SV เนี่ยต้องบอกตรงว่าไฟหน้าเนี่ย นะครับยังเป็น แนวว่าหลอดเหลืองๆเหมือนเดิมนะครับ โอเคฮะ เข้ามาดูข้างในของ Honda City นะครับผม อันนี้เราจะอยู่ข้างในของตัว RS นะครับผมเบรกโฮอยู่ตรงนี้นะครับผมมันจะไม่เหมือนตัวเทอร์โบที่ตัวเทอร์โบเนี่ยมันจะมีเบรกมือที่เป็นก้านตรงนี้และมีร่อง 2 อันเนาะอันเนี้ยก็เคลียร์พื้นที่ออกไปได้ดีเมื่อกลายเป็นเบรกมือไฟฟ้า แล้วก็มีเบรกโฮมาให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ตัวจอตัวเนี้ย Honda บอกว่าตัวจอ Infotainment เนี่ยตอนนี้รองรับเป็น Wireless Apple CarPlay และ Wireless Android Auto เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราจะได้ไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องสายที่ต้องเอาเข้ามาเสียบเนาะว่าเฮ้ยวันนี้มีสายอยู่นี้หรือเปล่าหรือจะเสียบสายรอไว้ก็ได้แล้วคนอื่นให้โอเคว่ามันต้องมาทะเลาะกันเรื่องสายแล้วนะครับผมมาระบบ Wireless เรียบร้อยแล้วแล้ว Honda บอกว่าได้อัปเกรดคุณภาพของตัวจอเนี่ยให้มีความชัด มากยิ่งขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นที่แล้วนะครับผมก็จะทำให้เรามองง่ายขึ้นแล้วด้วยการที่แบบบ้านเราแสงแรงอย่างเงี้ยการที่เรามีจอที่คมชัดตัวอักษรคมอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้สู้แสงได้ดีขึ้น พอทำแบบนี้แล้วเนี่ยกล้องที่เป็นกล้องถอยหลังกล้องมองหลังเนี่ยก็ได้รับการอัปเกรดคุณภาพด้วยแต่ส่วนตัวผมว่ามันก็ดีขึ้นแหละ แต่ว่าเขาเรียกว่าอาจจะไม่ใช่เนื้อหาหลักแล้วกันเนาะแต่ว่ามันก็ดูดีขึ้นก็ถือว่าเป็นการอัปเกรดคุณภาพชีวิต ถึงแม้ว่าออปชันจำเป็นเนี่ยก็ด้วยโฉม minor change เนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปทุกอย่างเลย แต่ก็ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเหมือนกันกับ City Sedan เนี่ยในตัวเทอร์โบตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นยันตัวไฮบริดเนี่ยก็ได้เป็น Honda Sensing หมดแล้วนะครับผมเราจะเห็นที่พวงมาลัยของแต่ละรุ่นเนี่ยก็จะมีเกี่ยวกับ การปรับ speed cruise control แปรผัน หรือว่าพวกlane keeping assist อะไรต่างๆ แต่ว่าในตัวเริ่มต้นของตัว City จะไม่มี low speed following นะ ก็ low speed following ก็เวลารถมันติดไฟแดงหรือคานตามกันข้างหน้า low speed following เนี่ยก็จะช่วยได้ ซึ่งผมก็ชอบเนาะเพราะว่าเราไม่ต้องมานั่งคุมคันเร่งจับเร่งจับเบรกจับเร่งจับเบรกอะไรอย่างเงี้ยการที่มี low speed following เนี่ยก็จะช่วยได้ดีมากๆเลยนะครับผมส่วนคุณภาพเกี่ยวกับหน้าจอเรื่องไม่อะไรต่างๆ ผมก็ว่าก็ยังอ่านง่ายเหมือนเดิม UI ไม่รุงรังมากก็จะเป็นเหมือน Accord รุ่นที่แล้ว นะครับผมตัว RS เนี่ย เพิ่มมาให้ก็คือจะได้มีเป็นเบาะที่เป็นเบาะเจาะรูแบบนี้นะครับผมแล้วก็แบบมีการเดินด้ายสีแดงรอบคันไอเบาะ perforation เบาะที่มีรูแบบนี้มันจะทำให้มันระบายอากาศได้ดีขึ้น ถ้าเกิดว่าเบาะไม่มีรูแบบนี้ผมเคยนั่งบางคันที่พอเบาะไม่เจาะรูนะมันก็จะแบบแฉะหลังอะไรเงี้ยอากาศมันไม่ถ่ายเทมันอับหลังเรา มันอบหลังเราแล้วขับไปนานๆเนี่ยหลังมันจะเปียกแฉะแล้วมันจะไม่ใช่อะไรที่มันสุนทรีสักเท่าไหร่ส่วนอื่นๆก็เดิมๆเลยครับใช้งานเหมือนเดิมใช้ง่ายเข้าใจง่ายมีปุ่ม 3 ปุ่มแอร์มาให้อะไรต่างๆไม่ต้องทะเลาะอะไรกันเยอะปุ่ม Max Crew ยังอยู่ตรงนี้ผมก็ชอบมากๆอ่ะหนังของ City เนี่ยหนังของ Honda เนี่ยก็ถ้าเมื่อเทียบกับคู่แข่งแล้วเนี่ยหนัง Honda ก็นุ่มมือลื่นมือดีนะครับผมในตามจุดต่างๆ ที่ต้องเป็นหนังแต่ว่าจุดบางจุดเราก็ยังต้องยอมรับว่าเป็น Eco Car เนาะก็จะแบบ ค่อนข้างออกแนวแข็งๆนะฮะ โอเคครับเข้ามานั่ง ข้างหลังของ City Hatchback ก็ในตัวไฮบริดเท่านั้นนะครับผมที่จะมีแอร์หลังมาให้ในตัวเทอร์โบทุกรุ่นไม่มีแอร์หลังนะครับผมแล้วก็ในตัวไฮบริดเท่านั้นนะครับที่จะมี USB-C มาให้ในตัวเทอร์โบเนี่ยจะเป็น power outlet ที่เราต้องแปลงอะแดปเตอร์เข้าไปนะฮะก็อันนี้ความสะดวกสบายของด้านหลังเนี่ยตัวไฮบริดเนี่ยก็จะสะดวกสบายกว่าแต่ถ้าถามผมก็อยากให้มีทุกรุ่นนะเพราะว่าบางคนก็เล่นเล่นเครื่องเทอร์โบก็ซิ่งดีง่ายดีนะครับผมก็ headroom ผมเหลือ สี่ฝ่ามือ Knee room เหลือเยอะมากๆ ตามสไตล์ Honda เนี่ย legroom knee room เนี่ยเหลือเยอะทุกคันจนไปถึง HRV แต่ว่าตัวหลังคาเนี่ยอาจจะมีชิดๆบ้างนะ ถ้าผมต้องพิงเนี่ย อ่ะหัวก็เริ่มติดหัวก็เริ่มติดแล้วศีรษะก็เริ่มติดผมสูง 178 นะครับผมแล้วก็มี Ultra Seat ด้วยนะครับผม Ultra Seat เนี่ยก็ต้องบอกว่าก็เนี่ยอ่ะ ก็พับเบาะลงมา ทำได้หลายโหมดมากๆอ่ะ ทำได้หลายโหมดมากๆ แต่ว่าพอพับเบาะลงมาแล้วเนี่ยก็ที่ใช้หลักๆเนี่ยผมส่วนใหญ่จะใช้แค่เป็นโหมดนี้เนาะเป็นโหมด 60 40 เนี่ยแล้วก็วางของเยอะยาวได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะพับให้มันเป็นโยคะเป็นแบบอะไรอย่างนั้นอ่ะขึ้นลงเข้าออกอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำได้เนาะอย่างเงี้ย เนี่ยครับแล้วก็เหมือนแบบอยากเก็บทีวีหรืออยากอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีวิธีที่จะจัดเก็บเบาะให้มันหาท่าที่เราใช้ได้อเนกประสงค์มากที่สุดนะครับสำหรับตัวเครื่องของเจ้า City ไฮบริดเนี่ยเจ้า City Hybrid เนี่ยขับเคลื่อนโดยมอเตอร์ไฟฟ้านะครับผมแต่ว่าใช้เจ้าเครื่องยนต์เนี่ยเป็นตัวจ่ายไฟเข้าไปที่แบตเตอรี่ แล้วก็วิ่งด้วยมอเตอร์ไฟฟ้านะครับผมต้องแยกเลขกันนิดนึงนะครับเพราะว่าเครื่องยนต์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 94 แรงม้า แต่ว่าแรงม้าแรงบิดเนี่ยจะใช้เป็นของมอเตอร์ไฟฟ้านั่นเองนะครับผมแรงบิดอยู่ที่ 253 นิวตันเมตร และอัตราสิ้นเปลืองเนี่ยเคลมที่ 27.8 โลลิตร คือผมเนี่ยถ้าเกิดว่าลองขับเจ้าตัวซีดานเนี่ยเราก็ได้ประมาณนี้แหละบวกลบด้วยซ้ำนะครับผมก็ถือว่าประหยัดมากๆ เพราะว่ามันเป็นรถที่เล็กแล้วก็ทรงไม่ได้สูงมากความลู่ลมของเขาก็ดีทำให้อัตราสิ้นเปลืองเนี่ยก็ทัดเทียบกับรถไฟฟ้าได้เลยนะครับผมแล้วผมรู้สึกว่าขับเจ้า City Hybrid แล้วเนี่ยคือมันไม่มีเกียร์อมเนาะมันไม่ใช่ CVT ที่แบบกดคันเร่งไปแล้วต้องรอเกียร์ปล่อยกำลังออกมาอะไรเงี้ยมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยมันให้แรงบิดสูงสุดได้ตั้งแต่0ถึง 3,000 รอบเลย มันจะคล่องเท้ามากๆเลยนะครับผมว่าแต่ปลายเนี่ยแรงปลายเนี่ยอาจจะไม่ได้ดึงลากเท่าตัวเทอร์โบแรงกลางแรงปลายเนี่ยตัวที่เป็นเครื่องยนต์เนี่ยอาจจะตามขึ้นมาทันได้นะครับผมที่เป็นอย่างนั้นเนี่ยถึงแรงบิดจะ 253 นิวตันเมตรนะครับผมแต่แรงม้าเนี่ยอยู่ที่ 109 แรงม้ากลางก็จะเริ่มอ่อนแล้วและปลายก็จะเริ่มค่อนข้างแผ่วนะครับผมสำหรับตัวไฮบริดแต่สำหรับการใช้ในเมืองการวิ่งทางไกลวิ่งความเร็วคงที่อย่างเงี้ยสบายแน่นอนนะครับผมประหยัดน้ำมันด้วยดูแลง่ายไม่ซับซ้อนมากสำหรับแฟนๆ Honda นะครับ สำหรับโปรโมชั่นตัว EHEV หรือว่าตัว Hybrid นะครับผมก็มาพร้อมกับดอกเบี้ย 0.99%และประกันภัยชั้น 1 ฟรี 1 ปีนะครับผมหรือจะเลือกรับเป็น Double Smile Plus ก็ได้ครับ ดาวน์ 5%และผ่อนเดือนละประมาณ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับตัว Hybrid โอเคครับพามาดูฝั่งเทอร์โบกันบ้างนะครับผมเทอร์โบปีนี้เนี่ยก็จะขายเป็น 3 ตัวนะครับผมเป็น S Plus SV แล้วก็ RS นะครับผมตัวเทอร์โบเนี่ยจริงๆแล้วถ้าจะให้ดูจากเมื่อกี้เนี่ยหน้าตาชุดแต่งด้านหลังด้านหน้ากับตัว RS เนี่ยจริงๆแล้วก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากนะครับผมจะต่างกันที่หัวใจการขับเครื่องของรถคันนี้ซะมากกว่าสำหรับตัวเครื่องยนต์ของเจ้า 1.0 เทอร์โบเนี่ยต้องบอกว่า ก็เป็นเครื่องเดิมนะครับผมเป็น 3 สูบเทอร์โบ 122 แรงม้า แรงบิด 173 นิวตันเมตร อัตราสิ้นเปลืองเนี่ยอยู่ประมาณ 23 โลลิตรนะครับผมถ้าถามผมนะ ตัวเครื่องโบเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่นับว่า CVT แอบอมนิดนึงเนี่ยถือว่าเป็นตัวที่ขับสนุกเร้าใจมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าตัวกลางกับปลายก็ต่างจากไฮบริดก็คือเขายังลากอยู่สำหรับสายซิ่งเนี่ยผมก็ยังแนะนำมันเครื่องเทอร์โบดูแลง่ายเข้าใจง่ายแต่งต่อได้นะฮะผมก็แต่ว่าเอาจริงๆนะจุดอ่อนของตัวเทอร์โบเมื่อเทียบกับตัวไฮบริดเนี่ยผมอยากจะบอกตรงๆว่าตัวไฮบริดอ่ะมันขับนุ่มกว่ามันขับเงียบกว่ามันเดินสบายกว่าเดินเบาก็ง่ายอะไรอย่างเงี้ยทำทุกอย่างมัน smooth นวลเนียนไปหมดสำหรับตัวไฮบริดนะตัวเทอร์โบเนี่ยมันอาจจะมีการแบบความเร้า <laughs> ความสะเทือนนิดนึงนะครับผมสำหรับตัวเทอร์โบแต่ว่าตัวเลขอัตราประหยัดน้ำมันต่อแรงม้าเนี่ยก็ถือว่าดีมากๆเดี๋ยวพามาดูการเปลี่ยนแปลงข้างในบ้างก็จะมีส่วนต่างถึงแม้ว่ามันจะคล้ายกันมากเนาะแต่ว่าก็จะมีส่วนที่แตกต่างกับเจ้าไฮบริดอยู่พอสมควรนะครับ ตัว RS เนี่ยก็ได้เปลี่ยนเอาจริงๆนะที่ชัดเจนที่สุดเนี่ยเอาจริงๆเลยก็คือตัวเรือนไมล์เรือนไมล์ก็อัปเกรดคุณภาพเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็บอกข้อมูลได้แล้วก็การเกี่ยวกับพวก sensing อะไรเงี้ยก็ดูคมชัดขึ้นดูดีขึ้นอ่ะดูไม่โบราณแล้วกันเอาพูดสั้นๆเลยผมไม่กรองคำพูดเลยนะครับผมว่าก็ accent การเดินของตัวลวดลายจอเนี่ยก็จะเป็นสีแดงที่มารับกับพวกด้ายแดงของตัวเบาะต่างๆ ในห้องโดยสารของเรานะครับผมก็ทำให้ UI เนี่ยมันดูน่ามองขึ้นเนาะก็ดูแบบดูน่าใช้กว่า TFT รุ่นเดิมเยอะมากๆ แล้วก็ไอตัวจอกลางเนี่ยก็ได้การอัปเกรดเหมือนกัน แต่ว่าที่ตัวเทอร์โบไม่ได้เมื่อเทียบกับตัวไฮบริดเนี่ยมันจะอยู่ในชุด sensing เนาะชุด sensing ของตัวเทอร์โบเนี่ยจะไม่ได้เป็น low speed following นะครับผมก็ยังเป็นเทอร์โบที่ผมรู้สึกว่าเออเป็นรถอีโคคาร์ตัวที่ขับสนุกเร้าใจที่สุดเมื่อเทียบกับคู่การแข่งขันใด ๆ ก็ตามไม่ว่าจะมาจากรถน้ำมันด้วยกันเองหรือรถไฟฟ้านะ City Turbo ขับสนุกลงสนามแล้วมันมากๆนะครับผมสำหรับสายซิ่งก็น่าจะเหมาะกับ City Turbo นะครับแต่ก็อย่างว่านะตัวเทอร์โบเนี่ยไม่ได้นะครับแอร์หลังแล้วก็ข้างหลังเนี่ยตัว RS เนาะเท่านั้นที่มีเป็นซ็อกเก็ต2อันมาให้แบบเดิม แต่ว่าตัวที่เป็นรุ่นน้องๆเขาเนี่ยก็แทบข้างหลังเนี่ยแทบจะไม่ได้อะไรเลยนะครับสำหรับผมนะครับผมมุมที่ผมชอบ City Hatchback มากที่สุดก็จะเป็นข้างหลังนี่แหละว่าจริงๆอ่ะผมก็ชอบ Civic Hatchback นะครับผมแต่ Honda เขาไม่ได้เอามาขายนะผมถ้าเกิดว่าอยากได้เป็นตัว Hatchback เนี่ยก็จะเป็นตัว City นะครับผมอเนกประสงค์กว่าตัวซีดานเยอะมากๆเพราะว่าด้านท้ายเนี่ยต้องบอกตามตรงว่ามันแบบของมันเข้าออกง่ายอ่ะมันเป็นประตูหลังอ่ะเนาะมันไม่ได้เป็นฝาหลัง แล้วก็ตัว diffuser เนี่ยที่มาเป็นตัวคาร์บอนเนี่ยจริงๆเราก็อยากได้ให้มันมีทับทิมตรงนี้สักหน่อยนะแบบแดงๆอะไรอย่างเงี้ยเฟี้ยวๆแต่ว่าตอนนี้ก็ไม่ได้มีมาให้แต่ว่า diffuser ก็ดูดุดีนะครับผมสำหรับครีบ diffuser หลายๆชิ้นตรงนี้ก็จะออกสไตล์แบบว่าแนวแนวรถซิ่งนิดนึงนี่ก็คือมุมที่ผมชอบ City มากที่สุดก็คือมุมด้านหลัง และยิ่งเป็นรถแฮชแบ็กด้วยเนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นแบบคนที่แพ้สเปคแบบนี้นะฮะแพ้รถ 5 ประตูด้านหลังแบบนี้ทุกคันเลยเหมือนกันนะครับผม Mazda ก็ข้างหลัง 5 ประตู Civic ก็ชอบข้างหลัง 5 ประตู City ก็ข้างหลัง 5 ประตู ทุกอย่างอะไร 5 ประตู ไม่เอา SUV นะ เอาแฮชแบ็กนะ เอา 5 ประตูนะ เป็นเก๋ง 5 ประตูเนี่ยมันสวยหมดแหละ แต่พอเก๋งวากอนอ่ะจริงๆอ่ะเก๋งวากอนมันก็สวยเนาะแต่ว่าคนไทยไม่นิยมเล่นนะ คนไทยบอกว่าถ้าจะเอา 5 ประตูเนี่ยเออก็เล่นยกสูงไปเลยจบๆแต่แรกอะไรเงี้ยเราคงเป็นคนส่วนน้อยที่มี taste แบบนี้นะครับแต่ว่าเอาจริงๆนะสำหรับส่วนตัวผมเนี่ยถ้ามันเป็นตัว RS หรืออะไรแล้วเนี่ยอยากเห็นกระจังหน้าแบบที่มันมีลายเพชรเหมือนอะไรเหมือนพวก HRV อย่างเงี้ยนะครับผมอันนี้มันเป็นกระจังหน้าพลาสติกด้านทุกรุ่นเออเราอยากให้มันมีลวดลายที่แบบช่วยกระจังหน้าให้ดูมีเหล็กมีอะไรให้มันดูพรีเมียมมีโครเมียมมากขึ้นกว่านี้หรือเปล่าไม่มั่นใจแต่ว่าผมรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้การที่ทำเป็นพลาสติกกระจังหน้าด้านแบบนี้มันธรรมดาแล้วนะฮะผมมองว่านี่ก็จะเป็นตัวรุ่น SV นะครับผมสำหรับคนที่อาจจะยังไปไม่ถึงตัว RS ก็จริง ๆ แล้วผมไม่ได้เป็นอะไรกับตัวคาร์บอนกับตัวสีนะ แต่ถ้าถามผมจริงๆอ่ะผมก็จะชอบแบบว่า ลิ้นหน้าที่ทำสีมากกว่ามันดูแบบว่าไม่ซิ่งจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยครับผมดูไม่ได้พยายามแต่ว่าถ้าถาม impression โดยรวมของ City Minor Change ในปีนี้ของผมอ่ะก็มันอาจจะคล้ายๆเหมือน BMW LCI นิดนึงนะครับผมก็คือเหมือนแบบเอ้ยเพิ่มความโดดเด่นของจุดต่างๆทำให้มันมีdetail มากขึ้นมีcharacter มากขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นที่แล้ว แต่ยังไงก็ต้องยอมรับว่ามันก็เป็นโฉม minor change แต่ว่ามันก็ถ้าถามว่ามันดูใหม่ขึ้นไหมมันดูใหม่ขึ้นจริงๆ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ใช่เรียกว่ารถใหม่ไปเลยนะครับผมก็จะรุนแรงกว่าทางตัวไฮบริดนิดนึงนะครับผมด้วยดอกเบี้ย 0%ฟรีประกันภัยชั้น 1 และก็รับเป็น Honda Ultimate Care ด้วย หรือเลือกเป็นโปรโมชั่นดาวน์ต่ำ 5%ผ่อนเดือนละประมาณ 5,500 บาทก็ได้นะครับผมนะครับสำหรับคนที่อยากโดดเด่นและไม่จบกับชุดแต่งรถเดิมเนี่ยทาง Honda ก็มีชุดแต่ง Modulo จากโรงงานเข้ามาขายคุณเป็น Honda Accessory มาให้นะครับผม Honda Access นะครับผมก็จะเห็นได้ว่ามีการเติมรายละเอียดสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตข้างล้อดำคิ้วขอบประตูอะไรต่างๆนะครับผมแล้วก็จะมีตัว emblem ตัว City ตรงนี้ที่เป็นโครเมียมเพิ่มเข้ามาด้วยสำหรับคนที่อยากได้ความโดดเด่นนะครับผมแต่ถ้าถามเป็น taste ส่วนตัวผมเนี่ย City ปรับโฉมมาก็สำหรับผมนะ มันโดดเด่นอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้แบบลวดลายเพิ่มก็อันนี้แล้วแต่อันนี้ผมไม่ว่านะ แต่ว่าถ้าเป็นผมผมก็คงจะไปคงเป็นตัว RS Hybrid อะไรอย่างนี้นะครับผม สรุปนะครับสำหรับ Honda City Minor Change เนี่ยทุกรุ่นก็ได้รับการเพิ่มอุปกรณ์ขึ้นโดยเฉพาะ Honda Sensing นะครับผม แล้วก็นิสัย character ของตัวรถเนี่ยก็คล้ายๆเดิมเลย แล้วก็ในตัวท็อปในตัว Hybrid เนี่ยก็ราคาลดลงมาตั้ง 50,000นะครับผม ถ้าเกิดว่าใครยังสนใจ Eco Car สุดน่ารักเป็นที่รักของวัยรุ่นของเราเนี่ยก็เรียนเชิญ City เหมือนเดิมครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ